สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันนี้นะคะ จะเป็นผ้าชีฟองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดอกจันตัวโตๆเลยสำหรับใครที่อก สี่สิบสี่ นะคะ หรือว่าใส่ สี่สิบสอง แล้วรู้สึกว่าตึงคับไปนิดนึงนะคะ อยากจะได้ไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ค่ะ อก สี่สิบสี่ นะคะ เป็นรุ่นที่สองของชีฟองนะคะ ที่ทำอก สี่สิบสี่ มานะคะ แบบนะคะเรามาเริ่มเลย แบบจะเป็นคอกลมค่ะแม่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะมีกระดุมคอให้หนึ่งเมตรซับติดนะคะ คอตัวนี้จะเป็นคอกลม แล้วก็มีงานเดินเทปลูก คืองานตัวนี้อย่างที่บอกคือแบบ เออแขนจะเป็นแขนความยาวอยู่ที่ประมาณคุมข้อศอกหรือประมาณสามส่วนนะคะ ก็คือแบบเรียบร้อยใส่สบาย แล้วก็ตัวนี้ด้านหน้านะคะ ให้ดูจะเป็นงานจับพลีทนะคะ จับพลีทใหญ่ทั้งตัวด้านหน้าแบบนี้เลย แล้วก็ตรงกลางจะเป็นงานเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะ รับกันกับตรงช่วงช่วงไหล่นะคะ ที่จะเป็นเทปลูกไม้นะคะ แล้วก็ช่วงไหล่เนี่ยจะแอบแบบว่าเซ็กซี่ให้ดูแบบดูมีอะไรอะไรดูโปร่งๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยความที่ตรงนี้จะเป็นซีทรูลูกไม้นะคะ แต่ว่าไม่โป๊นะ ก็คือมันจะเห็นเนื้อเราช่วงไหล่อะค่ะแม่เนี่ยมันจะแบบดูแบบดูทำให้ดูไม่ตันเนาะ แล้วก็จะทำให้เห็นลายลูกไม้ชัดด้วย ถ้าลองจินตนาการดูว่าถ้าตรงเนี้ยมันเป็นแบบผ้าทึบนะ ตรงเนี้ยจะไม่เห็นลายลูกไม้แล้วมันจะไม่สวยนะคะ อันนี้น้ำส้มก็คือแบบอันนี้ถือ แล้วก็นี่คือแบบว่าอ่ะเป็นเทปลูกไม้อ่ะแม่ดูลายดอกเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีแบบเทปลูกไม้เล็กๆแต่งเก็บงานให้ด้วยนะคะ แบบว่างานเป๊ะๆเนียบๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูสีอื่นนะ เอองานนี้มีทั้งหมดสี่สีนะคะ ตรงนี้ค่ะ อย่างที่น้ำส้มบอกนะคะ ตรงด้านหน้าทั้งหมดเลยจะเป็นการจับพลีทนะคะ จับพลีทให้แน่นๆ แต่ว่าเป็นพลีทใหญ่นะคะ พลีทใหญ่ประมาณนี้ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเทปลูกไม้ลายดอกดอกกุหลาบเล็กนะคะ แล้วก็มีลูกเออเทปอันอีกอันหนึ่ง ปิดรายละเอียดให้เก็บให้ตรงนี้ คอกุ้นให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังมีกระดุมให้หนึ่งเมตรสำหรับสวมหัวสะดวกสบายไม่ต้องกลัวครับนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเทปลูกไม้ลายเดียวกันรับกันกับตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกจะเป็นซีทรูนะคะ ถ้ามันตัน ถ้าตัวนี้แบบว่ารองด้วยผ้าชีฟองชั้นหนึ่งปิดตรงนี้ปุ๊บมันจะดูตันแล้วมันจะไม่เห็นลายลูกไม้แล้วมันคือมันจะดูแบบดูตันนะแม่ อันนี้มันจะดูแบบว่าดูมีอะไรอะไรนะคะ ดูสวยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีมาทั้งหมดสี่สีเลยนะคะ คือเป็นสีแบบ basic basic ที่ทุกคนควรจะเก็บไว้ คือสีแรกนะคะอ่ะเป็นสีแดง ตัวนี้จะเป็นแดงออกเลือดนก คือจะไม่ใช่แดงแดงสดที่แบบแดงแป๊ด คือมันจะมีความเลือดนกนิดนึง แต่ว่าก็ยังคงความสดใสของความเป็นแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อีกสามสีจะเป็นโทนแบบว่าโทนโทนสุภาพนะคะ ก็คือโทนน้ำตาลอ่ะใครชอบความเรียบร้อยใส่ได้เรื่อยๆ ทุกวันไม่เบื่อนะคะ ไปน้ำตาลค่ะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะ ราคา หกร้อย อยเก้าสิบ บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาทนะคะ สีที่สองจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะ ตอนนี้ยกให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะ ด้านหลังจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาล แล้วก็สีขาวดำนะคะ ที่ต้องมีติดมาให้ตลอดเลย อันนี้คือไม่อยากจะแบบว่าพูด เหมือนคิดอะไรเป็นลางอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าสีดำอะถ้าถ้ามีความรู้สึกว่าเออในตู้เราเริ่มสีดำไม่ค่อยมีเริ่มอันเก่าเริ่มตึงเริ่มคับและควรอยากได้สีดำเก็บไว้เพราะว่าบางทีมันเป็นงานฉุกเฉินอะนะแม่ <laughs> คือมันเป็นงานฉุกเฉินจริงๆที่แบบว่าบางทีกว่าส้มเข้าใจนะบอกว่าเออสมมติว่าเฮ้ยปุบปับต้องไปงานขาวดำแล้วบางทีกว่าของจะส่งกว่าอะไรใช้เวลาบางทีมันก็ไม่ทันใช้ถูกไหมคะเราถ้าเกิดเก็บได้ก็เก็บนะเป็นมันเป็นอะไรที่เรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะสีดำนะคะแบบเรียบร้อยแบบสวยนะเทปลูกไม้ให้มาแน่นๆรับแน่นๆแล้วก็มีพลีทนะคะแขนก็ความยาวอยู่อย่างที่บอกค่ะความยาวเออคุมข้อศอกสามส่วนนะคะเรียบร้อยนะคะแล้วก็สีขาวค่ะช่วงนี้นะคะสีขาวแบบว่าใกล้แบบเทศกาลงานบุญนะคะแน่นอนว่าสีขาวต้องมาและอันเนี้ยสีขาวถ้าใครไม่อยากได้ลูกไม้จ๋านะคะก็ชีฟองก็ได้นะคะซึ่งอย่างที่บอกชีฟองเป็นอะไรที่ไม่ร้อนใส่สบายแล้วก็ใส่ในชีวิตประจำวันก็คือแมทง่ายแล้วก็แล้วก็แบบแมทกับกางเกงง่ายแล้วก็ขาวเนี่ยไปทำบุญได้ตลอดตลอดตลอดเลยนะคะสีก็คือเป็นสี basic ที่ทุกคนควรจะมีก็คือแบบอ่ะสีแดงอาจจะแบบอาจจะแบบตกใจนิดนึงคือแดงนะคะแดงแต่ว่าแดง confirm ว่าแดงใส่แล้วสดใสนะตัวนี้เป็นแดงสวยค่ะแล้วก็สี basic เลยขาวดำน้ำตาลนะคะเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูนะคะถ้าใครเลือกได้แล้วนะคะ add ไลน์ด้านบนขวามือนี้หรือโทรมาสั่งนะคะบอกตัวเลขด้านบนซ้ายมือนะคะรหัสสามหลักแล้วก็จำเออแล้วก็บอกสีที่ตัวเองอยากได้นะคะแดงน้ำตาลขาวดำค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะอกตัวนี้นะคะย้ำกันอีกรอบเป็นชีฟองที่อกสี่สิบสี่นะคะวัดหน้าเสื้อเอ้ยวัดหน้าผ้านะคะจากจักแร้ซ้ายไปจักแร้ขวาได้สี่สิบสี่นิ้วนะคะตัวนี้แต่ว่าอันนี้ดอกจันนิดนึงเล็กๆนิดนึงตัวนี้สั้นหน่อยนะตัวนี้ทำมารุ่นนี้ทำมาสั้นนิดนึงจะเป็นความยาวอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองนิ้วนะคะถ้าใครตัวนี้จะไม่คุมสะโพกแต่คือจะประมาณแบบครึ่งครึ่งสะโพกนะคะแล้วก็จะมีเออจะมีความแบบเหมือนคุมขอบกางเกงขอบกระโปรงลงมานิดนึงจะประมาณครึ่งสะโพกนะถ้าใคร กังวลเรื่องอยากได้ความยาวนะรุ่นนี้ก็ ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> ผ่านก่อนได้นะเพราะว่าอันเนี้ยต้องต้องชี้แจงเพราะว่ากลัวคุณแม่เอาไปแล้วคุณแม่ไม่ชอบนะน้ำส้มอยากให้คุณแม่ได้ไปแล้วชอบทุกคนชอบทุกตัวนะคะไม่อยากให้เอาไปแล้วใส่ไม่ได้นะอันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าความยาวอยู่ที่ยี่สิบสองนิ้วนะคือมันจะไม่ได้ยาวมากนะคะตัวนี้ความยาวจะแบบว่าแค่นี้เองเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ประมาณของน้ำส้มมาสูงหนึ่งร้อยหกสิบความยาวจะอยู่ที่ประมาณครึ่งสะโพกนะคะอธิบายรายละเอียดแล้วนะคุณแม่ขารุ่นนี้สั้นนิดนึงแต่ว่าหน้าอกให้มาใหญ่นะคะก็คือสำหรับใครที่รุ่นรุ่นชีฟองปกติสี่สิบสองใส่ได้นะคะรุ่นนี้ก็ใส่ได้มันไม่ได้ใหญ่กว่ากันและดูน่าเกลียดนะคะ ก็ไหล่ก็ไม่ได้แบบตกแล้วดูใส่ไม่น่าเกลียดอะไรนะคะ ก็คือใส่ได้แหละนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสามสีให้ดู สีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นสีแบบว่าเรียบๆที่ติดมาให้ทุกครั้งเลยที่มีสีขาวนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ทุกคนชอบแล้วก็ใส่ง่ายอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยก็ก็ คิดอะไรไม่ออกก็ขาวดีกว่านะคะ แบบ safe safe สุดเลยนะคะ สวยด้วยนะคะ แล้วก็อก สี่สิบสี่ นะคะจำไม่ได้ว่ารุ่นที่แล้วที่อก สี่สิบสี่ มีขาวหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ อก สี่สิบสี่ ทำขาวมาให้แล้วนะทุกคน ใครอยากได้อก สี่สิบสี่ สีขาวนะคะ รุ่นนี้ค่ะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ถ้าคือมันจะไม่เห็นรายละเอียดชัดๆแต่สีขาวอะ่ะ มันมันมันกล้องมันจะแบบแสงมันจะจ้านะ มันจะเป็นพลีทนะคะ ลูกไม้นะ ก็คืองานสวยนั่นแหละนะคะ สวยจริงๆ ไม่ใช่สวยนั่นแหละนะคะ อก สี่สิบสี่ ค่ะ แต่ว่าย้ำนิดนึงนะ ความความยาวนะคะ ถ้าใครจะใครชอบตัวที่แบบปิดสะโพกตัวนี้ไม่ถึงนะคะนะคะ อยากให้ได้ไปแล้วใส่นะคะ ไม่อยากให้ได้ไปแล้วแบบเสียของอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ย้ำนิดนึง คือแบบพูดเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าอยากจะให้รายละเอียดคุณแม่แบบแน่นๆ เพื่อเป็นการพิจารณาก่อนสั่งซื้อนะคะ ก็เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนอีกสองสีให้ดูค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวตัวนี้จะมาดูให้ดูรายละเอียดใกล้ๆของสีน้ำตาลนะคะ ก็สีน้ำตาลเนี่ยค่ะ คือดูให้เห็นมันจะเห็นรายละเอียดชัดกว่าสีขาวนะคะ จะเห็นแบบว่าจะเป็นจีบเป็นลูกไม้เดินนะคะ สวยนะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลค่ะ เป็นสีที่แบบว่า safe safe ที่สุดเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่า ขาวดำก็เบื่อแดงก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย สีนี้ใส่ได้เรื่อยๆที่สุดแล้วค่ะแม่ขาสีนี้ใส่ได้เรื่อยๆที่สุดแล้วจริงๆนะคะ แล้วก็ใส่ได้แบบไม่มีเบื่อ จริงๆ คือบางทีถ้าแบบ มันสีมันแบบฉูดฉาดเกินไป <laughs> มันก็บางทีก็แบบจำได้ง่ายเนาะ อันนี้ อันนี้คือแบบจะเรื่อยๆ play safe ใส่ได้นานๆ คุ้มๆเลยนะคะ แนะนำสีน้ำตาลค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูสีดำสีสุดท้ายนะคะ ที่บอกแล้วว่าอาจจะแบบยังไม่ได้ได้ใช้หรอกนะ แต่ว่ามีติดไว้ก็ดีอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูสีดำกันค่ะ สีสุดท้ายนะคะ สีดำเป็นสีดำที่ก็ถ้าสำหรับใครที่ต้องการความดำล้วนดำสนิทนะคะ แต่ยังคงมีอะไรๆนะคะ ก็คือมี detail งานนะคะ แบบจับพีชจับจีบ มีลูกไม้ประดับตกแต่งให้แต่ว่าแบบเป็นดำล้วนที่ต้องการความเรียบร้อยสุดๆสำหรับการใส่ไปงานขาวดำนะ รุ่นนี้แนะนำนะคะ อย่างที่บอกอย่าให้ถึงมีงานแล้วโทรมาสั่งนะแม่มันส่งไม่ทันนะคะ อันนี้แบบไม่ได้ไม่ได้อยากให้ใครต้องมาใส่นะ อันนี้พูดพูดแบบกันๆไว้รวมๆไว้นะคะ ก็คือว่าเรามีติดตู้ไว้แบบว่าปุ๊บปับได้ใส่เขาจะได้หยิบมาใส่ได้เลยนะคะ เพราะบางทีอย่างที่บอกช่วงนี้เคอรี่มันช้ามากจริงๆ ทั้งแฟลชทั้งเคอรี่เลยไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มันช้ามากนะคะ เบื่อมากเลยอะน้ำส้มก็แบบว่าโอ้ทำไมมันช้าขนาดนี้ปวดหัวนะคะ ก็นะคะสีดำเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยสำหรับใครที่ต้องการความใหญ่นะ สี่สิบสอง อาจจะแบบฟิตไปคับไปนะ หรือบางรุ่นแบบ สี่สิบสอง ไม่เต็ม สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย รุ่นนี้นะคะใส่สบายๆเลยค่ะ สีดำนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ แอดไลน์มาสั่งนะคะรายร้านนะคะ ไม่สามารถแอดไปได้นะ ปกติคือถ้าเราให้เราแอดไปเราจะใช้ไลน์ส่วนตัวของพวกเราแอดไปนะคะ ซึ่งบางทีข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราก็ไม่ได้ส่งทางไลน์ส่วนตัวเพราะว่าแบบเพื่อนจะเยอะมากนะคะ เราจะ broadcast ส่งข้อความทีเดียวก็คือใช้ไลน์ร้านส่ง มันจะส่งไว้ปุ๊บทีเดียวแบบทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเป็นเป็นไลน์ Official นะคะ เป็นไลน์ทางการของร้าน อยากให้ทุกคนแอดไปนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแอดไลน์ไม่จริงก็โทรมาสั่งนะคะ เบอร์ให้ไว้แล้วที่ด้านบนขวามือนี้นะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ